If you like that, check this out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า เอเย่นปัดข่าวหมีคุยปืนปล่อยปาเต เอเย่นของโทมัสปาเตออกมาปฏิเสธคำพูดของบิดาของนักเตะ ที่ระบุว่าทีมตาหมีกำลังเจรจากับอาร์เซนอลในการปล่อยตัวแข้งทีมชาติกาหน้า มิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปี ตกเป็นข่าวกับทีมปืนใหญ่ หลังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ พร้อมทั้งมีรายงานว่ามิเกลอาร์เตต้าชื่นชอบในตัวเขาอย่างมาก ปาเตมีสัญญากับตาหมีถึงปี สองพันยี่สิบสาม และมีค่าฉีกสัญญา ห้าสิบ ล้านยูโร ไม่กี่วันที่ผ่านมา ยาขอบอาซิงโกปาเต บิดาของนักเตะออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ผมโทรหาลูกหลังจากเห็นข่าวลือกับอาร์เซนอล เขาบอกว่าข่าวลือเป็นเรื่องจริง เขาบอกผมว่าพวกเขากำลังคุยกับเขาและอาร์เซนอล มันขึ้นอยู่กับข้อเสนอที่ทีมตามีเรียกร้อง ถ้าเขาได้ไปอาร์เซนอลก็ดี พวกเขามีแฟนบอลมากมายที่กาหน้า ผมคงมีความสุข ถ้าเขาเลือกที่จะไปอาร์เซนอล ที่พวกเขากำลังหารือกันในตอนนี้ คือทีมตาหมีจะปล่อยตัวเขายังไง อย่างไรก็ตาม เจ เจ Sport บริษัทตัวแทนของปาเต ตอบมาก้าเกี่ยวกับข่าวข้างต้นว่าไม่เป็นความจริงเลย น่าจะเหงาแข้งปืนถูกจับได้ ขณะฝืนกฎป้องกันเชื้อระบาด สี่นักเตะไอ้ปืนใหญ่ถูกจับภาพได้ ขณะฝ่าฝืนมาตรการเว้นระยะทางสังคมของรัฐบาลอังกฤษ สี่ผู้เล่นอาร์เซนอลประกอบด้วย นิโคลัสเปเป้ อเลซองเดลากาเซต ดาวิดลุย และกานิชาก้า ถูกจับภาพได้ ขณะฝ่าฝืนมาตรการเว้นระยะทางสังคมของรัฐบาลอังกฤษ เดอะซัน เปิดเผยภาพของนิโคลัสเปเป้ ที่ไปเล่นฟุตบอลกลางแจ้งกับเพื่อนๆหลายคน ขณะที่อเลซองเดลากาเซตถูกจับภาพได้ ขณะยืนใกล้กับคนทำความสะอาด รถออดี้ของเขา ส่วนแนวรายของดาวิดลุย และกานิชาก้า ถูกจับภาพได้ ขณะเล่นฟุตบอลด้วยกัน ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นมาแล้ว กรณีของผู้เล่นสเปอร์ ที่ออกมาซ้อมด้วยกันกลางแจ้ง และคายวอลเกอร์ แนวรับของแมนซิตี้ ที่เชิญสาวๆ ไปจัดปาร์ตี้ในบ้าน ซึ่งพวกเขาต้องรีบออกมากล่าวขอโทษ ต่อการกระทำของตัวเองทันที ขอบคุณสำหรับการเปิดเผยข้อมูลนี้ให้แก่เรา เราจะไปคุยกับนักเตะ ตัวแทนของอาร์เซนอลกล่าวผ่านเดอะซัน เราจะตักเตือนให้พวกเขาเห็นถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามกฎ ทั้งนี้รัฐบาลอังกฤษขอความร่วมมือให้ประชาชนกักตัวอยู่ที่บ้าน โดยอนุญาตให้ออกมาออกกำลังกายเพียงวันละหนึ่งครั้ง แต่มีข้อแม้ว่าต้องเว้นระยะห่างกันอย่างน้อยสองเมตร ซัวอาเรสกสันประเดิมสนามให้ชุดปืนโต เซดริก ซัวอาเรส แบ็คขวาโปรตุเกสของอาร์เซนอลยังคงตั้งหน้าตั้งตารอที่จะประเดิมสนามกับต้นสังกัดใหม่ หลังยืมตัวมาจากเซาแฮมป์ตันวันสุดท้ายของตลาดมกราคม ไอ้ปืนใหญ่เซ็นสัญญายืมตัวซัวอาเรสมาร่วมทีมเป็นเวลา หก เดือน เพื่อเพิ่มตำแหน่งแบ็คขวา แต่กองหลังทีมชาติโปรตุเกสมาถึงเอมิเรตสเตเดียมพร้อมอาการบาดเจ็บทำให้เขายังไม่ได้ประเดิมสนามกับเดอะกันเนอร์เลย จนกระทั่งเกมฟุตบอลถูกระงับ เพราะวิกฤตเชื้อระบาด ซัวอาเรสกล่าวว่าผมอยากมีส่วนร่วมกับทีมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ แต่เชื้อระบาดคือปัญหาระดับโลก และผมคิดว่าในฐานะประเทศ เราต้องแสดงความรับผิดชอบร่วมกันให้ดีที่สุด ผมตื่นเต้นมากสำหรับเกมแรกของผมกับอาร์เซนอล มันเป็นเกมแห่งความอดทน และผมรู้ว่ามันจะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ นี่คือสโมสรที่ผมติดตามมานานแล้ว ผมจดจำได้ดี เอียนไรท์ เธียรี่ อองรี โรแบร์ ปิเรส ปาทริก วิเอรา และเดนิส เบอร์แคมป์ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดถึงอาร์เซนอล คุณก็จะคิดถึงนักเตะเหล่านี้ในฐานะตำนานสโมสร พี่ต้าเผยลุยเริ่มเรียนรู้งานโค้ช มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมอาร์เซนอล ชื่นชมดาวิดลุย ปาการหลังหัวฟู มีความสามารถพร้อมในการประสบความสำเร็จอาชีพกุนซือในอนาคตข้างหน้า เซนเตอร์วัย สามสิบสอง ปี เริ่มมองอนาคตของตัวเองหลังจาก retire ในฐานะนักเตะอาชีพแล้ว โดยอาร์เตต้าเปิดเผยว่าลูกทีมรายนี้ได้เริ่มต้นพูดคุยกับเขาแบบตัวต่อตัวเกี่ยวกับงานคุมทีมลูกหนัง โค้ชชาวสเปนิชกล่าวว่าผมคิดว่าเราสามารถคิดถึงนักเตะบางคนภายในทีมได้นะ แค่ล้อเล่นนะ แต่ในกระบวนการนี้พวกเขามีความต้องการจริงๆในการพยายามทำความเข้าใจเกมให้ดีขึ้น และวิถีทางที่พวกเขาจะเป็นโค้ชได้อย่างไร แน่นอนเลยนะว่าเขาคุยเรื่องนี้กับผม ดาวิดลุยนั้น เขาอยากเป็นโค้ชในอนาคตข้างหน้า เขาเริ่มต้นการเรียนเป็นโค้ชแล้ว และผมเห็นได้เลยว่าเขามีความสามารถ องค์ความรู้และประสบการณ์ในการเป็นโค้ชสักวันหนึ่ง เอเย่นแนวรับเวโรนาเผยปืนใหญ่เคยให้ความสนใจนักเตะก่อนย้ายซบนาโปลี เอเย่นของอาเมียรามานีปาการหลังทีมเวโรนากล่าวอ้างว่าอาร์เซนอลต้องการตัวลูกค้าของเขาไปร่วมทีมก่อนย้ายไปยังนาโปลี รามานี่เป็นผู้เล่นคนสำคัญของเวโรนาในซีซั่นนี้ ได้ลงสนามไป ยี่สิบหก นัดในทุกรายการ และเป็นส่วนสำคัญของทีม จนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแนวรับที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุด โดยอาร์เซนอลก็กลายเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจตัวเขา พร้อมทางคอริเอเร่เดโลสปอร์ตมีรายงานว่าในเดือนมกราคม ทีมไอ้ปืนใหญ่ได้ติดต่อ เพื่อหาทางคว้าตัวไปร่วมทีม แต่ก็เป็นเรื่องโชคร้ายสำหรับพวกเขา เมื่อนาโปลีได้ทำการปิดดีลแนวรับรายนี้ ที่ค่าตัว สิบสอง ล้านปอนด์ ก่อนจะส่งกลับไปให้เวโรนายืมตัวจนจบซีซั่น ซึ่งเอเย่นของเจ้าตัวก็ยืนยันว่าทีมอาร์เซนอลให้ความสนใจ แต่ก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้น จากทีมของมิเกลอาร์เตต้า อาร์เซนอลได้มาสังเกตการอาเมีย และเขาก็ทำมันกับผู้เล่นคนอื่นๆ ที่เล่นในลีกอิตาลี เจ้าตัวกล่าวกับสปอร์ตเนเคทีวี แต่พวกเขาก็ไม่ได้ทำการโทรศัพท์มา หรือยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ บายอยันไม่บริจาคเงินตามกระแสขอทำตามใจตัวเองบอก อดีตดาวยิงอาร์เซนอลตอบโต้เสียงวิจารณ์ที่มีต่อเขา หลังยืนยันว่าจะไม่บริจาคเงินช่วยคนโตโก เพราะเขาไม่ได้เป็นคนนำเชื้อระบาดเข้ามาในประเทศ เอ็มมานูเอล อเดบายอ อดีตดาวยิงคนดังของพรีเมียร์ลีก ยืนยันว่าเขาจะไม่บริจาคเงินช่วยคนโตโก เพราะเขาไม่ได้เป็นคนนำเชื้อระบาดเข้ามาในประเทศ ศูนย์หน้าวัย สามสิบหก ปี กำลังถูกสังคมรุมตั้งคำถาม หลังเขาไม่ยื่นมือช่วยเหลือบ้านเกิด ทั้งที่มีฐานะมั่งคั่งมากพอ ที่จะทำแบบนั้นได้ ในขณะที่ผู้เล่นชื่อดังคนอื่นในแอฟริกา อย่างดิดิเย่ ด็อกบา และซามูเอล เอโต้ ต่างช่วยเหลือประเทศของตัวเองอย่างเต็มที่ ผมทำทุกอย่างตามความต้องการของหัวใจเสมอ ผมจะไม่ทำเพียงเพราะคำพูดของคนอื่น กองหน้าโตโกกล่าวผ่านไลฟ์เฟซบุ๊ก ผมเสียใจด้วยกับคนที่เปรียบเทียบผมกับซามูเอล เอโต้ และดิเย่ ด็อกบา โดยถามว่าทำไมผมจึงไม่จัดตั้งมูลนิธิหรือบริจาคเงิน ราวกับว่าผมเป็นคนที่นำเชื้อระบาดเข้ามายังโตโก ผมไม่ใช่คนอื่น ผมคือผม ผมคือเอ็มมานูเอล อเดบายอ คำแนะนำเรื่องบริจาคจากคนอื่น ผมจะไม่ทำแบบนั้น ทุกอย่างมันชัดเจนและง่ายมากๆ ขอบคุณ ขอให้มีวันที่ดี ทั้งนี้อเดบายอ ผ่านประสบการณ์ค้าแข้งมาอย่างโชคโชน กับทีมอย่างโมนาโก อาร์เซนอล แมนซิตี้ เรอัลมาดริด และสเปอร์เป็นต้น โดยปัจจุบันเขาค้าแข้งอยู่กับโอลิมเปีย สโมสรในลีกสูงสุดปารากวัย